นี่ก็จะเป็นลูกสมุนนะคะ นี่ อายุ อ่า และนี่ตัว <laughs> อยากเล่น อยากเล่น โถ นี่อยากเล่น อยากเล่น <laughs> งงหมาก็งง เอ๊ะ นี่ก็พาลูกมา ชี้ให้ดู อันไหน บ้านเรามีไม้เบญจพรรณใช่ไหม มีอะไรบ้าง ต้นนี้ต้นอะไร
มันจะทาน
ต้นสัก
มันจะ
แล้วก็ต้นประดู่ ใบเล็กๆนี่
กระโดดแจงกระพัน
เต็ง เต็งรัง ประดู่แดงเต็งรัง แต่ของเรามีแค่ต้นสักกับต้นประดู่
แล้วทำไมแมวมันเป็นอย่างนี้
เฮ้ย คือเด็กผู้ชายบ้านนี้เขาเป็นอะไรที่รักแมวมาก ขาดแมวไม่ได้นะคะ <laughs> จริงๆเขาก็เป็นธรรมชาติของเขาแหละ แต่ว่าลูกชายก็จะบอก อุ๊ย น่ารัก น่ารัก <laughs> ทั้งสองคนเลยนะคะ นู่นไกลๆนู้นก็จะเป็นสุนัขนะคะ โอ้ ต้นนี้มันสูงมากแล้วเนาะ นี่ถ้าไม่มีต้นไม้นี่มันคงร้อนมากๆเลยอะ
แมวมันติดสายพันธุ์หนูแล้ว
ทำไมอะ
แมวมันจะมาทำอย่างเงี้ย
แลบลิ้น สายพันธุ์หมา หมาชอบแลบลิ้น <laughs>
แต่มัน